การขึ้นยอดเขาเพื่อทดสอบจิตใจก่อนกลับมาต่อสู้กับธุรกิจเป็นแนวคิดที่น่าสนใจและมีประโยชน์หลายประการประโยชน์ที่ได้รับการพัฒนาความแข็งแกร่งทางจิตใจ การปีนเขาต้องใช้ความอดทนความมุ่งมั่นและความสามารถในการเอาชนะอุปสรรค ซึ่งทักษะเหล่านี้สามารถนำมาปรับใช้ในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในโลกธุรกิจได้การสร้างแรงบันดาลใจและความมั่นใจ การพิชิตยอดเขาสำเร็จจะสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจและความมั่นใจในตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างแรงขับเคลื่อนในการทำงาน การฝึกทักษะการแก้ปัญหาและการตัดสินใจ การปีนเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหาและการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพการพัฒนาภาวะผู้นำ การปีนเขาเป็นทีมจะช่วยพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกันการสื่อสารและภาวะผู้นำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการบริหารธุรกิจการผ่อนคลายความเครียด การได้สัมผัสธรรมชาติและออกกำลังกายจะช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังในการทำงาน